ดรอปเลทหายไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวต้องลองเล่นดูกันคนเล่นเล่นไหนอะครับโอเว,วโซโล่ให้ไหมโซโล่สนุกดีใส่กุกลางก็ได้ โซโลคนหนึ่งดิวีเดเตอร์ไม่ต้องมั้งเฮ้ยทำไมมันไม่มาทีวะตอบไม่ติดเหรอไม่มาสิทีวะสติไม่มาเว้ยแป๊บหนึ่งนะ I will bring the pure waters to those who would benefit. That can be washed away. <coughs> <coughs> For beginning anew, purity and peace. What you <coughs> สครับสครับสครับอะไร,ะรว,ว่าตอนเทสเน็ตยังดีๆอยู่เลยพอสตีปุ๊บแม่งเจ๊งอีกแล้วเชี่ยวอะไรเนี่ยมายังมาแล้วเนาะโอเคมาแล้ว อาจจะกระตุกนิดนึงเลยครับอะไรวะเน็ตก็ไม่ได้หลดดีอยู่แม่งขึ้นปากช้าอย่างงั้ ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละคงต้องเลือกเอาแล้วมูนาดมึงอะไรเนี่ยนะเลือกตัวเสร็จไปกินข้าวเหรอมูนาดเออชีวิตพันห <c oughs> ้าเราเนี่แม่งยากลำบากขนาดนี้เลยเหรอวันเนี้ย

your sure mother earth remain a safe. demon, <laughs> you need a band. That can be the Nothing is pure than. The oh, that the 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 and peace. There's no need to hold your hate so tightly. นาพรม่งแม่อออแตนี่วเพิ่งเห็นทำไมแม่งต้องมีเพื่อนมาพูยาให้ตลอดเลยวะเลยเลนกลางเลยกูเจอเนี่ย

Not a nice whim. A nice bridge will change your mind while fighting things. Nothing is purer than water. Bad can be washed away. Bad can be We're beginning anew. Bad. demon, you need a Bad

อย่สนสใจไม่กูากทำอกอกคามอลลา,านะดได้นะโดใส่เลย เบ,บิ้ลได้หลุนจริงข้างบนไม่รู้หลุนอะไรเบ,บิ้ลได้หลุนจริงข้างบนนะไม่รู้หลุนอะไรพยอย้ำหาพี่เดยในป่าตรงนีหมายรู้ พี่เดนในป่าเอมาเดียอยู่กลางวนวนหายถ้าอป่าเชื่อไม่โดนด้วย Hand, Nothing, <coughs> hand, Nothing is purer than water. <coughs> <hand, the> water. <coughs> <hand, the> water. <coughs> I'm ขามันขนยไม่มาหรขามันามันขอรุนนะขอรุนนะอย่าเก็บนะอย่าเบิ้ลได้รุนปลอมบนเข้ากลางมาละย่างข่าได้นะมาใบเหมือนัตาเลยนี่ยอม Nothing is purer than water. Ocean. I will tell about it. Uh, water. Uh, uh. Bad can be washed away. How about it? <laughs> Bad can be washed away. Nothing is purer than water. I'm not ready yet. Oh. คิดว่ามันจะซิกหลบเลยตามไปตรงนั้นครับที่ไหนได้ครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง Allow me to wash away your pain and guilt. Let to change your mind about fighting me. Unity and peace. Allow me to wash away your pain and guilt. Nothing is. Nah, not enough. It should be two. We can not him. มันสอนม,มัม่ฆ่าบอลนะมีใ <c oughs> บใช่ไหมใบหน่อยหน่อยในะบยหน่อยใบยหน่อย <c oughs> ถึงอนะันเนี้ย <c oughs> มีซอน <c oughs> <c oughs> ข้าวนิดหน่อยนมันลายยังไม่เลี้ยวห้ายอยู่ก่อ,อ,อน,นเลียยเ้ยวหกอ่ะค่าได้บอลพี่เดชเรื่องไม่ตอบหวานเลยโอ้พี่นาตีเนาะโทษทีตายเองไม่ใช่หรอกเดาวน์เด็กต้อง

Double tap. That can be washed away. <laughs> yeah, that. That can be washed your away. buildings, damn it. There's no need to hold your hate so tightly. Yes, <laughs> อได้่อได้่อได้เวลาวะไม่อยากฆ่ามนเลยหายเองนะลูก

ไม่คิดว่าแม่งจะโดดมาพี่เดียวออกมาโดดมากรึเนนะไล่า่

อย่างปรวันพันห้าพันห้าก็ตกตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยเห็ดเห็นไม่ไหวว่ะโอเด็ดสตรีมไม่ได้อะไรวันนี้วันนี้ก็เปิดเด็ดมันในนี่ตลอดเลยนะมันจะหมุนหมุนมันจะกลมๆดำๆ To those who would <laughs> oh, I'm leaving. I'm leaving. Oh, no. peace. the Hellborn have destroyed a legion tower. Nothing, i like <laughs> <Bing left. laughs> <laughs>

วุ้ยทําีนีโดดจับ่ตายฟีเลยวะโษทีวะน่าจะตันโลบไปหน่อยตันสองเวเลยกัง พี่นี่ยี่สลับร่างไม่ทันเฉยเลยงงอันนี้ไม่มีเลยเลยครับข่ามังกรก็จบแล้วสเ้ยโลกไปหน่อยตายหมูเลยจะดอกเป็นช่วงๆมันจะหมุนช่วงนะดูๆอยู่มันจะหมุนๆอันนี้มันหายแล้วะมนหมุนแล้วปาก มันกระตรุกมากเลยเนาะนี่คุณทเวลลกเองเหรอเนีย่ยมันกระตรุกขนาดนี้เลยวะเนี่ยข้าวไว้านานเดี๋ยวเราจบเกมนี้เดี๋ยวเรารีดสตรีมอีกรอบเนาะให้มันเอ่อเขาได้เจ็ดสองศูงนย์ใช่ไหมแก้แก้แก้ How about a nice will? I will make sure fire remains safe. I'm <coughs> my That can be washed away. <coughs> or beginning anew. <coughs> How about a night's will? เงียบลอยกว่าแล้วไมีดตายหมดเลยนะตวสกาวอะโดนสกาวขหลังแน่นอนเจ๊เจ๊ะ

Mm -hmm. Come on. I will your waters to those who would benefit mm -hmm. oh, about a nice

Up. Bad can be washed away. You <laughs> dare <warm> <laughs> be washed away. Security <laughs> and peace. Bad can be washed away. กูเช่นบอลระวังทีมันมีหวานมีบอลไม่รู้เดี๋ยวมันต้องมีตัวเาจะแตกทีก็คืออย่างเวลา Chúng ta có thể không? Chúng không thể đến. Nếu không <Một>. mình dỡ cho ngoạ thì dỡ kết để cho bên biên lên đấy nào nhá. เอ้ย B P โว้ยเอาหน่อยโว้ยเน็ตกูเน่าว่ะโอ๊ะไม่ใช่เน็ตมึงหรอกเน็ตกูเนี่ยแหละได้ยินไหมได้ทอกๆเซ็งขิบหายมันขึ้นดรอป35เปอร์แล้วอ่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวรีรอบหนึ่งต้องรีเป็น720 1080ศูนย์พนม่งกระตุก แต่ตอนนี้อ so <en> ัปโหลดกูเลกระตุกอะดาวน์โหลดไม่เป็นไรกันทัพโหลดกระตุก Bye -bye. <laughs> For beginning a new, and peace. That can be washed away. Yes, you did. For beginning a <maneuver. laughs> เอาฟรีอีสปอร์ตจัดต้องลงเลยแรงยังวะอุ้ยโหน่าโดดตายอีกแล้วจะตายทุกวอ์เลยวะไม่ใช่เลยมันมัดตายทุกวอไไฟฟ